Singapore คลอดนโยบายบังคับให้ทุกธุรกิจต้องจ้างคนท้องถิ่นก่อนชาวต่างชาติ หวังลดอัตราคนว่างงาน นักวิทยาศาสตร์อังกฤษเสนอโครงการสร้างโรงผลิตแก๊สจากขยะเหลือทิ้ง ชี้ได้ประโยชน์ถึง2ทาง จากนั้นชมภาพวาด3มิติหน้าสำนักงานใหญ่ของ UN เพื่อเรียกร้องสันติภาพในซีเรีย
สุขได้ทุกวันกับบัตรเครดิตอีออน ถึง 28 กุมภาพันธ์ 2557
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับสู่เกาะกระแสโลกกับผมอิทธิเดชบุญทิตตานนท์
และดิฉันชื่นจิตเจริญพงศ์ชัยค่ะเกาะกระแสโลกกลับมาพบคุณผู้ชมเป็นประจำค่ะจันทร์ถึงศุกร์ 14 นาฬิกาถึง 14 นาฬิกา 30 นาทีมีอีกหนึ่งช่องทางในการรับชมเราสองคนนะคะสดๆพร้อมกันทั่วโลกที่ www.bugaboo.tv แล้วก็ร่วมแสดงความคิดเห็นต่อรายการเข้ามาได้ค่ะที่แฟนเพจใน Facebook เสิร์ชคำว่าเกาะกระแสโลก Media News Channel ค่ะ
ครับผมถ้าเมื่อ 2-3 วันก่อนนะครับมีความเคลื่อนไหวจากประเทศ Singapore ที่น่าสนใจออกมาอยู่เรื่องหนึ่งนะครับคือรัฐบาลของเขาเนี่ยเตรียมที่จะออกนโยบายใหม่เป็นการบังคับนะครับให้กับธุรกิจห้างร้านเรียกง่ายๆว่าบริษัททุกแห่งเลยในเกาะ Singapore เขาเนี่ยให้ต้องรับคนท้องถิ่นเข้าทำงานก่อนนะครับก่อนที่จะไปพิจารณาเลือกคนต่างชาติมาทำงานนะครับเขาให้เหตุผลว่าคน
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
Singapore เนี่ยจริงๆแล้วยังเก่งยังมีความสามารถอยู่อีกเยอะแต่ต้องกลายเป็นคนตกงานนะครับเพราะว่าบริษัทเหล่านี้เนี่ยนิยมที่จะไปจ้างคนต่างชาติมาทำงานมากกว่า
อือหือ ค่ะ ค่ะคือก็ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับคน
ครับ
Singapore ค่ะที่รัฐบาลของเขาเนี่ยเห็นถึงความสำคัญของประชาชนในประเทศแต่ว่าในมุมกลับกันค่ะบรรดาบริษัทห้างร้านต่างๆที่เป็นระดับใหญ่ๆนะคะเป็นระดับโลกเนี่ยต่างก็บ่นกันเป็นแถวเลยเพราะว่าบริษัทเหล่านี้ค่ะจะต้องแข่งขันกันในระดับสากลก็เลยมีความจำเป็นที่จะต้องเลือกพนักงานที่มีทักษะแล้วก็มีสายตากว้างไกลคือถ้ามัวแต่จ้างคนท้องถิ่นแบบนี้
ครับ ครับ ครับ
Singapore อาจจะต้องสูญเสียความเป็นประเทศที่ถือว่าเป็นศูนย์กลางทางเศรษฐกิจของเอเชียไปก็ได้ค่ะเดี๋ยวเราไปติดตามรายละเอียดกันต่อเลยค่ะ
ครับ ครับต้องบอกว่าคน Singapore ในตอนนี้ได้เฮกันดังๆแล้วนะครับเมื่อนายกรัฐมนตรีของเขาก็คือนายลีเซียนลุงนะครับเตรียมจะใช้นโยบายใหม่ด้วยการบังคับให้บริษัทห้างร้านต่างๆต้องพิจารณาจ้างชาว Singapore เข้าทำงานก่อนชาวต่างชาติ
ค่ะ
โดยประเด็นหลักๆเลยนะครับของนโยบายนี้ก็คือรัฐบาลเนี่ยจะมีการจัดตั้งหน่วยงานขึ้นมาโดยใช้ชื่อว่าธนาคารอาชีพนะครับเป็น
อืม ค่ะ
ธนาคารนี้เนี่ยจะตั้งขึ้นประมาณสักกลางปีหน้านะครับธุรกิจทุกชนิดที่มีพนักงานตั้งแต่
อืม
25 คนขึ้นไปนะครับจะต้องไปขึ้นทะเบียนกับธนาคารแห่งนี้
ค่ะ
เมื่อมีการว่าทางแต่ละบริษัทเนี่ยจะจ้างคนงานก็จะต้องไปแจ้งหรือว่าไปโพสต์ข้อความหรือว่าไปประกาศไว้ที่ธนาคารแห่งนี้นะครับให้คน
อืม อือฮึ ค่ะ
Singapore เนี่ยได้ทราบแล้วก็มาเลือกงานก่อนที่จะให้งานนี้ตกไปอยู่ในมือของชาวต่างชาตินะครับ
อือฮึ ค่ะและสำหรับงานนะคะที่ต้องเข้าข่ายที่ต้องกักเอาไว้ให้กับชาว Singapore เนี่ยก็คืองานที่มีเงินเดือนตั้งแต่
ครับ
3,000 ดอลลาร์ Singapore หรือว่าประมาณ 75,000 บาทขึ้นไปเท่านั้นค่ะแต่ก็มีข้อแม้อีกนะคะว่าถ้าเป็นงานระดับเงินเดือน
ครับ
12,000 เหรียญหรือว่าประมาณ 300,000 บาทขึ้นไปจะได้รับการยกเว้นค่ะซึ่งหมดกฎหมายใหม่ที่ว่านี้รัฐบาล
ครับ
Singapore เขาก็มั่นใจด้วยค่ะว่าจะช่วยทำให้ประชาชนเนี่ยมีงานทำกันมากขึ้นโดยที่ปัจจุบันค่ะสำหรับประเทศ Singapore มีอัตราการว่างงานอยู่ที่ 2.1%ค่ะ บวกกับคนที่ไม่ได้ทำงานอีกราว 3%รวมทั้งหมดเนี่ยก็มีอยู่ประมาณ
ครับ
50,000 ถึง 60,000 คนค่ะ
ครับคราวนี้เรามาลองฟังเสียงของบรรดาผู้บริหารของธุรกิจต่างๆกันดูบ้างนะครับอย่างเจ้าหน้าที่ระดับสูงของ
ค่ะ
City Group นะครับซึ่งเป็นสถาบันการเงินเนี่ยระดับโลกเลยนะครับเขาก็ออกมาบอกว่าธุรกิจสากลเนี่ยนะครับจำเป็นจะต้องมีเจ้าหน้าที่หรือว่าพนักงานเนี่ยที่มีความรู้ความสามารถแล้วก็มีทักษะนะครับที่สามารถแข่งขันกันในระดับนานาชาติได้ซึ่งการมีที่มีคนแบบนี้อยู่ในองค์กรนอกจากจะเป็นการช่วยให้บริษัทเนี่ยสามารถแข่งขันกับบริษัทอื่นได้แล้วก็ยังช่วยให้ประเทศ
อืม อือฮึ
Singapore นะครับสามารถสู้กับประเทศอื่นๆแล้วก็ยังครองความเป็นยักษ์ใหญ่ทางเศรษฐกิจในเอเชียไว้ได้อีกด้วยนะครับ
ค่ะด้านผู้บริหารของ Hays Public นะคะเป็นบริษัทให้คำปรึกษาเรื่องของทรัพยากรบุคคลค่ะเผยว่านโยบายนี้เนี่ยจะทำให้ชาวต่างชาติหางานทำใน Singapore ยากขึ้น คนเก่งๆเนี่ยก็อาจจะหันไปมองประเทศอื่นแทน อย่างเช่นไปที่ดูไปที่ฮ่องกงนะคะเกาะฮ่องกงค่ะซึ่งก็มีศักยภาพไม่ด้อยไปกว่ากันเลย
ครับ เกาะฮ่องกงครับ
นั่นหมายความว่าฮ่องกงเนี่ยอาจจะแซงหน้า Singapore ในเรื่องของความสามารถในการแข่งขันทางธุรกิจไปก็ได้ค่ะ
ครับ ครับส่วนนายกรัฐมนตรีของ Singapore นะครับก็คือคุณลีเซียนลุงเนี่ยก็ยอมรับว่าถึงแม้นโยบายที่ว่านี้จะช่วยให้รัฐบาล Singapore สามารถควบคุมจำนวนของชาวต่างชาติไม่ให้มีมากเกินไปกว่านี้นะครับแต่ในมุมกลับกันเนี่ยก็อาจจะเป็นการส่งผลสะท้อนในทางลบก็เป็นได้นะครับถ้าควบคุมกันมากเกินไปเนี่ยธุรกิจหลายอย่างก็อาจจะอยู่ไม่ได้นะครับเพราะยังไงแล้วเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ
Singapore ก็ยังต้องพึ่งพาความรู้ความสามารถของชาวต่างชาติอยู่ไม่น้อย
อื ม ค่ะมาดูที่มาที่ไปของนโยบายนี้กันค่ะคือเป็นเพราะว่าในช่วงหลายปีที่ผ่านมา
นะครับ
Singapore มีการเปิดกว้างให้กับชาว ให้กับชาวต่างชาติเนี่ยให้เข้ามาหากินทำงานหากินกันได้แบบอิสระเลย
ครับ อืม ครับ
จนชาว Singapore เองค่ะก็เริ่มที่จะบ่นว่าคนต่างด้าวเนี่ยเหมือนกับว่าเข้ามาแย่งงานพวกเขาแย่งที่พักอาศัยแถมยังออกลูกหลานมาแย่งที่เรียนกับเด็กชาว
อืมครับ
Singapore อีกด้วยก็ทำให้การหางานเนี่ยเป็นเรื่องยากบ้านก็มีราคาแพงขึ้นไปด้วยค่ะก็เลยอยากให้นโยบรัฐบาลเนี่ยเหมือนกับว่ามีนโยบายอะไรออกมาช่วยเหลือบ้างก็เลยเป็นที่มานะคะว่านโยบายนี้เลยคลอดออกมาแต่ว่าจะมีผลบังคับใช้เพียงแค่
อืมครับ ครับ อืม
4 ปีเท่านั้นเอง
ครับ
และหลังจากนั้นค่ะก็จะมีการประเมินผลดูนะคะว่าได้ผลเป็นอย่างไรสมควรที่จะยกเลิกหรือว่าจะยังให้นโยบายนี้คงอยู่ต่อไปหรือเปล่าค่ะ
อืมครับผมแต่ปัญหาที่ประเทศ Singapore เนี่ยเผชิญมาตลอดหลายปีที่ผ่านมานี้นะครับก็คือปัญหาที่มีจำนวนประชากรเนี่ยลดลงไปทุกทีทุกทีเลยนะครับส่วนประชากรที่เป็นผู้สูงอายุเนี่ยก็เพิ่มมากขึ้นนะครับแม้ว่าในช่วง
อืม ค่ะ
10 ปีหลังนี้นะครับจำนวนผู้คนใน Singapore จะเพิ่มขึ้นถึง1,100,000 คนนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยประชากรเขามีทั้งสิ้นประมาณสัก 5,300,000 คนนะครับแต่ส่วนใหญ่กลับเป็นชาวต่างชาตินะครับที่อพยพเข้าไปทำงานเนี่ยแทบทั้งสิ้นเลยซึ่งรัฐบาลของเขาก็ตั้งเป้าเอาไว้นะครับว่าภายในปี
อืม ค่ะ
2030 หรือว่าอีก 17 ปีนับจากนี้ Singapore จะต้องมีประชากรให้ได้6,900,000 คนนะครับและคนที่เพิ่มขึ้นก็จะต้องเป็นชาว
อืม
Singapore แท้ๆด้วยนะครับ
ค่ะ เรื่องนี้นะคะก็ต้องดูท่าทีของด้านสมาชิกอาเซียนด้วยเพราะว่าอีก 2 ปีเนี่ยเราก็จะรวมตัวเป็นประชาคมอาเซียนแล้วคือถ้ามีการใช้นโยบายนี้นะคะก็จะได้รับผลกระทบไปทั่วเลยสำหรับผู้คนนะคะผู้ที่ใช้แรงงานที่อาจจะไปอาศัยอยู่ถิ่นฐานอื่นค่ะ
อืมครับ ใช่ ครับผม จริงๆแล้วถ้ามองกันให้ดีๆเนี่ยผมว่านโยบายนี้ก็มีประโยชน์เหมือนกันนะครับอยากจะให้ประเทศไทยเราเนี่ยเอามาพิจารณาใช้ดูบ้างเพราะตอนนี้เนี่ยไปที่ไหนที่ไหนนะครับมีการจ้างงานชาวต่างชาติเยอะเลยไม่ใช่พูดถึงชาวประเทศเพื่อนบ้านของเรานะครับในระดับบริษัทเนี่ยมีการจ้างพวกฝรั่งพวกเกาหลีพวกญี่ปุ่นเนี่ยเข้ามาเยอะแยะเลยมาแย่งงานคนไทยกันซะงั้นนะครับ
อืม ค่ะ อืม ใช่ค่ะ อือฮึ ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
เอาละครับพักกันสักครู่ครับเดี๋ยวกลับมาเกาะกระแสโลกกันต่อครับ